ต้องบอกว่าโชคดีมากได้มาไขข้อข้องใจกับบูธที่ชื่อว่า Kewpie นะครับ
เราเริ่มต้นจากตัวดั้งเดิมของเราเลยคือมายองเนสสีแดง มายองเนสตัวสีแดงเนี่ยครับเหมาะสำหรับการนำไปจิ้มนำไป dipping อะครับเพราะว่ารสชาติเขาจะหนักแน่นมีความชัดเจนลายเส้นค่อนข้างสวยจะให้รสชาติความกลมกล่อม
ครับ ครับ
ความหอมของงาและความมันตามมาตัวนี้นะครับไม่ได้เป็นของกลุ่ม foodservice เนาะสามารถหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปเลยก็คือจะเป็นมายองเนสเชดดาร์ชีสกับมายองเนสทรัฟเฟิลนะครับ
ครับ ครับพูดทีนี่คือหิวเลยผมยังไม่ทานอาหารเลยเนี่ยถ่ายงานตลอดเลย สวัสดีครับวันนี้ผมแมนซาวาน่านะครับอยู่ในไทเฟกอนูก้าปี 2023 นะครับต้องบอกว่าโชคดีมากได้มาไขข้อข้องใจกับบูธที่ชื่อว่า Kewpie นะครับสวัสดีครับเชฟสต๊อปครับ
สวัสดีครับ
ครับผมต้องบอกว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ Kewpie อยู่ในเมืองไทยมานานมากในฐานะคนทำอาหารฐานะคนทานแล้วก็อาจจะเป็นอุตสาหกรรมอาหารบางส่วนนะครับเคยสงสัยไหมว่าหลายซองทั้งหมดเนี่ย สีอะไรบ้าง คุณสต๊อป เคยมีคนสงสัยแล้วมาคุยกับคุณสต๊อปบ่อยแค่ไหนครับ
มีบ่อยเลยครับมีบ่อยเลยลูกค้าจะมีความสงสัยว่าเอ้ยมายองเนสของ Kewpie เนี่ยมีหลายรูปแบบมากแล้วแต่ละตัวเนี่ยต่างกันยังไงแล้วลูกค้าควรเอาไปใช้งานยังไงเดี๋ยววันนี้ผมจะมาตอบทุกคำถามในทุกคำถามผมจะมาตอบให้ว่าควรใช้อะไรกับอะไรครับ
นี่ครับต้องให้ Kewpie มาพูดเองนะครับจะได้มั่นใจสำหรับคนที่มาซื้อนะครับโอเคมาเริ่มจาก อะไรดีครับคุณสต๊อป
เราเริ่มต้นจากตัวดั้งเดิมของเราเลยคือมายองเนสสีแดงมายองเนสตัวสีแดงเนี่ยครับเหมาะสำหรับการนำไปจิ้มนำไป dipping อะครับเพราะว่ารสชาติเขาจะหนักแน่นมีความชัดเจนลายเส้นค่อนข้างสวยดังนั้นตัวนี้ผมแนะนำเลยเอาไป
ครับ ครับผม
dipping ต่างๆอร่อยแน่นอนครับ
ครับอาหารญี่ปุ่นประมาณนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค
หรือว่าถ้าไม่งั้นก็จะมีการเอาไปขึ้นลายเส้น
ครับ
บนหน้าอาหารต่างๆเช่นโอโคโนมิยากิหรือไปทำเป็นทาโกยากิก็ได้
ครับผม
ตัวต่อมานะครับจะเป็นสีเหลืองครับสีเหลืองนี้จะตอบโจทย์คนไทยขึ้นมาอีกหน่อยนึงด้วยความที่เขาจะมีรสชาติหวานนำและตามด้วยเค็มดังนั้นรสชาติตรงนี้ครับจะค่อนข้างใกล้เคียงกับตัวสีแดงนะแต่ว่าสีเหลืองเนี่ยจะมีความหนักที่น้อยลงดังนั้นเวลากินจะกินง่ายขึ้นจะไม่รู้สึกเลี่ยนเกินไปตัวต่อมาครับจะเป็นตัวสีน้ำเงินตัวสีน้ำเงินเนี่ยครับจะตอบโจทย์ลูกค้าที่ชอบมายองเนสที่มีความชัดเจนแต่ไม่ชอบหวาน
ครับ
ชีวิตไม่ติดหวาน
คือบนซองเขียนว่า no sugar นะครับ
ใช่ชีวิตไม่ติดหวานดังนั้นตัวนี้เหมาะมากๆเลยครับคือรสชาติเขาจะเน้นความเค็มขึ้นนำแล้วก็ความมันตามมา
ครับ
ประมาณนั้น ตัวต่อมาตัวสีเขียวครับตัวสีเขียวตามชื่อเลยครับ base type เราสร้างเขาขึ้นมาเพื่อให้เป็น base ของการทำซอสอื่นๆเช่นเอาไปทำเป็นซีซ่าทำ
ครับ
Thousand หรือไปทำเป็น เป็น base น้ำสลัดตัวอื่นๆที่ทางเชฟหรือทางโรงแรมต่างๆ ต้องการเอาไปใช้งานตัวนี้เหมาะที่สุดเลย
คือสำหรับคนที่อยากสนุกกับการปรุงมายองเนสอีกหน่อยนึงไม่ได้สำเร็จซะทีเดียวอะไรเงี้ยครับ
ใช่ครับ อ่ะตัวนี้เป็นตัวที่ผมแนะนำเลย
อืม
ตัวต่อมาครับ ตัวสีราชามายองเนสตามชื่อเลยครับสีราชาบ่งบอกถึงความเผ็ดและงั้นรสชาติตัวนี้ครับ ถ้าลูกค้ากินมายองเนสแล้วมีความเลี่ยน
ครับ
ความเผ็ดของตัวนี้ครับจะช่วยตัดเลี่ยนได้ ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่เป็นมายองเนสขายดีมากในไทย พอลูกค้ารู้สึกว่ากินแล้วถูกปากคนไทยที่สุดเลยไม่ต้องปรุงเพิ่มแค่เอาไปใช้แค่บีบก็อร่อยแล้วครับมายองเนส
อ๋อเหรอ ครับ
Kewpie ตัวนี้
ครับผม ต้องบอกว่านี่ขนาด5สีในตลาดนะ แล้วทางในงานไทเฟกวันนี้นะครับ เพิ่มความซับซ้อนอีกนิดนึงสีใหม่ๆสำหรับ foodservice foodservice คืออะไรครับอีกนิดนึง
foodservice จะเป็นมายองเนสสำหรับธุรกิจด้านอาหารทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น
ครับ
cloud kitchen เป็น restaurant เป็น hotel หรือเป็นอุตสาหกรรมอื่นๆ
ครับที่ต้องใช้จำนวนมากๆนั่นคือความหมายของคำว่า foodservice นะครับทาง Kewpie ก็เลยคำนึงความต้องการที่หลากหลายได้ผลิตภัณฑ์ใหม่อีกจำนวนหนึ่งซึ่งต้องให้คุณสต๊อปให้ความรู้แล้วแหละ
ใช่ ต้องให้ความรู้ด้านนี้ โอเค
ครับผม
มายองเนสในกลุ่มตรงนี้นะครับ จะมีความแตกต่างกันในเรื่องของรสชาติแล้วก็หน้าตาของเขา
ครับ
เพราะว่าความต้องการของตลาดอาหารในปัจจุบันนี้มีความแตกต่างกันค่อนข้างมาก แล้วก็มีการแข่งขันในเรื่องของราคาค่อนข้างสูง ดังนั้นเราจึงทำตรงนี้ออกมาเพื่อตอบโจทย์ และตอบสนองผู้ประกอบการ
ครับ
โดยการที่เรา ปรับเรื่องของราคา
อ๋อราคา
ให้สามารถเข้าถึงได้ ผู้ประกอบการสามารถแตะต้องเขาได้และเข้าถึงได้ง่ายกว่ามายองเนสตัวทั่วไปของเรา
ครับ อ่า
โดยที่ยังคงคุณภาพเดิม
ครับ
เพราะว่า Kewpie เรายังคงต้องใช้มาตรฐานของ Japan เหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับ
ไม่ลดคุณภาพ
ไม่ลดคุณภาพครับ สิ่งที่จะเห็นชัดเจนเลยคือว่าหน้าตาของเขาอะครับ จะไม่ได้มีแบรนด์ Kewpie หรือไม่ได้ติดแบรนด์อะไรเยอะแยะ เพื่อตัด cost ในส่วนไม่จำเป็นออกไปเนาะให้เหลือแค่ตรงนี้
ครับ
ดังนั้นมายองเนสของเราตรงนี้ครับ ถ้าเกิดลูกค้ากลุ่ม foodservice ทั้งหมดมีความสนใจตรงนี้ สามารถติดต่อเซลล์ของเราได้เลย
ครับผม
โอเคครับ
โอเคอันนี้อีกหลากหลายก็ติดต่อมาที่นี่เดี๋ยวจะมีให้คำตอบว่ารสชาติแบบไหนเกิดในตลาดไม่ถูกใจมีพิเศษอีกโอเค
นอกจากนั้นเรายังมี product ตัวอื่นๆขึ้นมาเพิ่มเติมอีก
ในงานที่จะโชว์ใช่ไหม
ในงานที่จะโชว์ตอนนี้ตัวใหม่ล่าสุดของเราเลยครับ
โอเค นี่ครับคุณสต๊อปภูมิใจเสนอมาก
ข้างหน้าเลยข้างหน้าเลย ตรงนี้จะมีน้ำจิ้มอยู่ 2 รูปแบบ รูปแบบแรกเป็นน้ำจิ้มชาบูครับ
ครับ
อันที่ 2 เป็นน้ำจิ้มยากินิกุน้ำจิ้มยากินิกุเนี่ยทำไมเราถึง
ครับ
present ออกมาอย่างนี้สองตัวนี้ครับ ตัวแรกเลยอ่ะเป็นน้ำจิ้มครีม
อืม
ดังนั้นความ creamy ตรงนี้ครับ ถ้าทานกับชาบูอ่ะจะให้รสชาติความกลมกล่อม
ครับ
ความหอมของงา และความมันตามมา ส่วนตัวน้ำจิ้มตรงนี้เป็นน้ำจิ้มงาคั่วซีอิ๊วน้ำจิ้มอันนี้นะครับจะให้รสชาติของความหนักแน่น
ครับ
แต่จะมีกลิ่นความหอมของ oil ที่ลอยอยู่บนหน้า ดังนั้นเวลาคีบเนื้อที่ย่างเสร็จใหม่ๆ ลงไปจิ้มน้ำจิ้มตัวนี้ครับ
คือ
กลิ่นหอมของ oil จะช่วยให้ boost ความอร่อยขึ้นได้เยอะมากเลยครับ
ครับผมพูดทีนี่คือหิวเลยผมยังไม่ทานอาหารเลยเนี่ยถ่ายงานตลอดเลย
<laughs> โอเคครับ
คือต้องบอกว่า ที่ฟังดูดีเนี่ยนะ ไม่ได้หาซื้อง่ายนะครับ ต้องติดต่อมาที่ Kewpie Food Service นะครับ ถึงจะมีจำหน่ายใช่ไหม
ใช่ครับ ต้องติดต่อกับทางเราโดยตรงเท่านั้น และเดี๋ยวทางเราจะมีคำแนะนำเพิ่มเติมขึ้นไปให้ว่า
ครับผม
ถ้าสนใจ product ของเราแต่ละตัวเมื่อกี้ที่พูดไปเนี่ย จะต้องทำยังไงบ้าง
ครับผม เดี๋ยวพูด product ใหม่ๆอีกนิดนึงเบิร์นเมื่อกี้แอบเหลือบอะไรเห็น อยากจะโชว์นิดหน่อย
มี product ตรงนี้นิดนึงครับ
ขอให้โชว์นิดนึง
ตัวนี้นะครับไม่ได้เป็นของกลุ่ม foodservice เนาะสามารถหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปเลย ก็คือจะเป็นมายองเนสเชดดาร์ชีสกับมายองเนสทรัฟเฟิลนะครับ
ครับ
ซึ่ง 2 ตัวนี้เราต้องการทำตอบโจทย์กลุ่มของมายองเนสจะมีลูกค้าบางกลุ่มที่ตั้งคำถามกลับมาว่าต้องการทานมายองเนสเนี่ยแต่ต้องการให้รสชาติยังค้างอยู่ในปากตอนที่กลืนแล้วอะ
ครับผม เออแล้ว
อยากทานทรัฟเฟิลแล้วแบบรู้สึกว่าโอ้โหทรัฟเฟิลยังคละคลุ้งอยู่ในปาก
ยัง เอาไว้คุ้มเวลา
เราจะทำยังไงได้บ้าง
ทานดี
เราก็เลยพัฒนา product 2ตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
คือกินเข้าไปแล้วต่อให้คุณกลืนแล้วคุณจะได้มีความหอมอ่อนๆ ความละมุนของทรัฟเฟิลและความละมุนของชีสอยู่ในนั้น
นี่แหละครับต้องให้เชฟบรรยาย <laughs> เรื่องไม่ธรรมดานะครับ
ดังนั้นทุกอย่างจะมีรายละเอียดทุกรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของเราอะครับ Kewpie ใส่ใจทุกคนครับ
ครับผมโอเคง่ายๆแล้วถ้าคนดูหรือเป็นผู้ประกอบการอุตสาหกรรมอาหารอยากติดต่อ Kewpie Food Service ติดต่อยังไงครับ
Kewpie Food Service เดี๋ยว จะมีทางเซลล์ของเรานะครับ เป็นคนคอยดูแลเรื่องนี้
เข้าไปที่เว็บไซต์ได้เลย
ใช่ครับ เข้าไปที่เว็บไซต์ได้เลย แล้วก็เดี๋ยวติดต่อไปทางเว็บไซต์ทางเบอร์โทรที่อยู่ในเว็บไซต์พร้อมกับอีเมล และเดี๋ยวทางทีม foodservice จะรีบติดต่อกลับไปทันทีเลยครับ ในเรื่องนี้
ครับผม เรียกว่าข้อมูลครบถ้วนแน่น แต่ไม่งงนะ
ถ้าใครสงสัยตรงไหนสามารถสอบถามมาได้เลย
ครับ ครับผม
นะครับ
ยินดีครับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับสำหรับวันนี้นะครับแมนซาบาน่าขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ